深いパス回し。さあ、
残り時間少ないですからね。この状況での
を狙う。どうだどうだこのシュート。ネドベド。
いい展開ですね。
シュート。先元を狙う。どうだ、さらに来た。シュート。ネミドル。ゴール、これを決めてきた。ネドベド、ここで期待に応えました。待望の一発目。
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยพาทุกคนมาดูนักเตะตำนาน Epic Player ในแพ็คของ National Midfielders รอบปัจจุบันนี้เลยนะครับขอเริ่มต้นด้วย พาเวล เนดเวดนะครับมิดฟิลด์ทีมชาติสาธารณรัฐเช็กนะครับซึ่งเป็น 1 ปีหลังจากที่เนดเวดได้รับรางวัลบัลลงดอร์นั่นเองนะครับผมในปีนี้เนี่ยมีการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโร 2004 นะครับซึ่งทีมชาติกรีซเนี่ยสุดเซอร์ไพรส์เป็นม้ามืดคว้าแชมป์ได้อย่างน่าประทับใจนะครับแต่อีกหนึ่งทีมชาติที่น่าสนใจก็คือทีมชาติสาธารณเช็กที่นำโดยพาเวล เนดเวดที่เขาเพิ่งได้รับรางวัลบัลลงดอร์ในปี 2003 นะครับผมนักเตะของชุดทีมชาติสาธารณเช็กในปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหอยู่ในช่วง peak กันทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปีเตอร์เช็คมาเล็กแยนคูลัฟสกี้มิลานบาลอสแยนโคลเลอร์วลาดิเมียร์ซิมิสเตอร์โทมัสโลซิสกี้และกัปตันทีมอย่างพาเวล เนดเวดนะครับทีมชาติสาธารณเช็กทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยชนะ 3 นัดรวดเลยนะครับเอาชนะ 2 ทีมเต็งอย่างฮอลแลนด์และเยอรมันมาได้ด้วยรอบ 8 ทีมก็ถล่มเดนมาร์กไป 3-0 นะครับในรอบรองชนะเลิศก็มาแพ้ให้กับม้ามืดอย่างกรีซที่คว้าแชมป์ไปในปีนั้นนะครับผมแพ้ไปในช่วงทดเวลา silver goal นะครับช่วงนั้นยังมี silver goal อยู่นะครับด้วยคุณภาพของพาเวล เนดเวดที่เปี่ยมไปด้วยพละกำลังที่วิ่งได้ตลอดทั้งเกม 90 นาทีไม่มีหมด 8 ปอด 8 หลอดนะครับ แม้จะไม่มีทักษะที่แพรวพราวผิวไหวเชกเช่นอันเดสอิเนียสตาแต่เขาก็มีพลังไดนาโมในการบดบี้เข้า press คู่แข่งตั้งแต่แดนบนไม่กลัวการเข้าปะทะไล่กดดันได้ตลอดนะครับนอกจากนั้นเขายังมีทักษะในการยิงไกลได้ดียิงได้หนักหน่วงนะครับลูกยิงแต่ละทีเนี่ยผู้รักษาประตูอาจจะป้องกันไม่ได้นะครับผมถ้าเกิดใครเคยเล่นในร่างเก่าๆในเน็ตเวทก็ยิงแรง kicking power สูงอยู่แล้วนะครับในรอบแบ่งกลุ่มที่ชนะทีมชาติฮอลแลนด์และทีมชาติเยอรมนีมาได้เนี่ยก็โดนนำก่อนด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าพละกำลังของขุนพลทีมชาติสาธารณเช็กในชุดนี้เนี่ยโอ้โหบทขบี้ <laughs> ไม่ยอมแพ้ครับผมเป็นการ comeback กลับมาจากพลังกายและพลังใจของทีมชาติสาธารณเช็กนะครับที่ช่วยกันวิ่งไล่บี้ไล่ press โดยเฉพาะพาเวล เนดเวดนะครับผมนี่โอ้โหวิ่งไล่บททั้งเกมนะครับนี่คือที่มาที่ไปของพาเวล เนดเวดในปี 2004 กับทีมชาติสาธารณเช็กนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูในเกมนะครับนี่เป็น Epic ติด booster
それによって後半立ち上がりのフォーム変わってきますからね。
แต่ว่าเป็นการ์ดทีมชาตินะไม่ใช่สโมสรนะครับผม <laughs> คน <laughs> ไม่ใช่สโมสรยูเว่นะครับ
さあカウンター
เอาไปเล่นอีเวนต์ซีรีอาหรืออีเวนต์สโมสรกับยูเวนตุสไม่ได้นะครับผมนั่นคือข้อจำกัดนะครับผมเนดเวดร่างนี้เนี่ยสามารถทำตันรวม boost ได้สูงสุดอยู่ที่ 102 นะครับตำแหน่งหลักตามการ์ดจะเป็น LMF นะครับผมแต่ว่าก็ยืน RMF ฝั่งขวาได้เหมือนกันรวมถึง AMF และ CMF ด้วย สไตล์ของเขาจะเป็น box to box นะครับแสดงผลทั้ง LMF RMF และ CMF ที่เขายืนได้นะครับแต่ AMF จะเป็น off style นะครับ booster จะเป็น Agility บวก2นะครับก็เพิ่ม Speed Acceleration Balance และ Stamina ความอึดนะครับบวกไปอย่างละ 2 นะครับเดี๋ยวในช่วงต้นเนี่ยผมจะจับเขายืน LMF แบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวในช่วงครึ่งท้ายจะจับยืนเป็น AMF หรือ CMF ตรงกลางแล้วกันนะครับแนวทางการอัพนะครับผมจะกด auto นำทางให้ดูแบบนี้ก่อนนะครับได้ 98ใน boost 4จะเป็น 102 นะครับดูค่าพลังข้างในก่อนนะครับแถวบนเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวนะครับ 80 86 88 82 นะครับก็ไม่ได้คล่องอะไรมาก แต่ก็ไม่ได้เป็นจุดอ่อนของเขานะครับจ่ายบอลก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้นะครับผม 85 79 นะครับจบสกอร์ 81 นะครับเดี๋ยวพวกนี้มันจะมีบางอย่างที่บวกไป 2 อย่างที่เป็น booster agility ที่บอกไปนะครับลูกโค้ง 82 นะครับดูตรงนี้ก่อนที่แบบยังไม่รวม boost เนี่ยเดี๋ยวบวก boost ไปอีกอย่างละ 2 นะอย่าลืม แต่ให้ดูก่อนนะครับ เกมรับน้อยนะ ถึงแม้ว่าจะ pressing ดีนะ แต่เกมรับน้อยแต่มีความดุดันขึ้นมานิดนึงนะครับ speed 85 speed ต้น 88 เดี๋ยวบวกอีก 2 ก็จะเป็น speed ต้น 90 นะครับแต่มาถึงจุดเด่นของ Nedved นะครับ เตะแรง kicking power ไป 95 นี่ยังไม่รวม boost นะครับผม แล้วก็ stamina 97 นี่ยังไม่รวม boost นะ balance ก็สูงครับ 91 นะครับ ความแข็งแกร่ง 70 เดี๋ยวผมจะกด auto ให้ดูแบบนี้ก่อนแล้วครับ แล้วก็ดูค่าพลังข้างในนะครับ 102 เนี่ยมันบวก boost อะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวดูนะ ตอนนี้ผมใช้โค้ชเทนฮาร์กด้วยนะ สังเกตหรือเปล่านะครับ โค้ชเทนฮาร์กนะครับผมก็จะเพิ่ม speed บวก1นะ ดูที่dribbling นะครับผม 90 เป็นสีเขียวเข้มนะครับผม แล้วก็จ่ายบอล low pass 87 อันนี้เป็นค่าพลังที่สำคัญสำหรับ CMF หรือ LMF ก็ตาม แต่ไอตัว lofted pass เนี่ยถ้ายืนปีกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เปิดแม่นขนาดนั้นนะ ไม่ว่าจะเป็นยืนฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายก็ตามนะครับผมแต่เราอาศัยจังหวะตัดเข้ามายิงใช่ไหม ดูค่าพลัง speed นะครับเป็น 90 นี่ ถ้าเกิดใครอัพ auto แล้วใช้เทนฮาร์กจะเป็น 90 สีฟ้านะจ๊ะ แต่ถ้าเป็นโค้ชคนอื่นจะไม่ถึง 90 นะ จะได้แค่ 89 นะครับ เราจะได้สีฟ้าเยอะอยู่นะครับ Kicking Power นี่ไป 97 นะครับ รวม boost Balance ก็ไป 95 นะครับ และที่สำคัญความอึด Stamina ไปถึง 101 นะครับ ทะลุ100ไปเลยจ้า ส่วนตัวผมว่ากด auto ดีที่สุดนะครับ ผมไม่อยากจะไปลด lower body strength ซึ่งเป็นจุดเด่นของ Nedved ไม่ว่าจะเป็น kicking power แล้วก็ stamina เนี่ยเป็นจุดเด่นเด่นๆเลยนะ ไม่อยากจะไปลดนะครับผม ส่วน skill นะครับ ก็มี skill ครองบอลมา 1 skill ยังดีนะฮะ มี Marseille Turn มา 1 skill นะครับผม skill ปั่นมี skill ยิงเนี่ยครบ long range curler ปั่น drift มุด rising เหิน long range shooting ไกลแม่น acrobatic finishing ก็มี เอ้ยแต่ไม่มี first time shot นะ จังหวะยิง volley ยิง half volley ยิงจังหวะเดียวไม่มีนะฮะ ควรจะใส่นะครับ แล้วก็ skill จ่ายบอล through passing weighted pass pinpoint crossing มีนะครับ outside curler มีนะครับผม ส่วน skill ที่แนะนำให้ใส่เพิ่มนะครับ เรียงลำดับตามความสำคัญ double touch ใส่เข้าไปนะครับ ความคล่องตัวเพิ่มขึ้นนะครับ one touch pass skill ทำชิ่งก็ไม่มีใส่เข้าไป first time shot ยิงจังหวะเดียวอย่างที่บอกไม่มีใส่เข้าไป และที่แปลกใจสุดเซอร์ไพรส์สุดคือเกมไม่ใส่ fighting spirit ให้ได้ยังไงนะครับผมใส่เข้าไปด้วยแล้วก็ sole control นะครับผมเหลือ1 skill ใส่เข้าไปนะครับก็แปลกใจ Fighting Spirit ไม่มีนะ Fighting Spirit หรือ skill เลือดนักสู้ที่ผมเลือกเนี่ยก็จะเป็น skill ที่ลดอัตราการสูญเสียกำลังกายหรือ stamina นะครับให้หมดช้าลงนะครับผมอาจจะมองว่า เน็ตเวดเนี่ยมี stamina เยอะอยู่แล้วสูงอยู่แล้วไม่ต้องมี skill นี้หรอ จริงๆ มันก็มีอีกคุณสมบัติหนึ่งของ Fighting Spirit นะครับก็คือจะคงคุณภาพการเล่นได้ดีในภาวะกดดันอยู่นะครับหมายความว่าถ้าเกิดว่าทีมเราโดนนำอยู่ 1 0 2 0 3 0 อะไรเงี้ยเราทีมเรากดดันใช่ป่ะนักเตะบางคนถ้าไม่มี skill Fighting Spirit เนี่ย ศักยภาพนะครับเรื่องของ stat เรื่องของอะไรพวกเนี้ยในพลังแฝงเนี่ยมันจะลดลงนะครับอันนี้ในเชิงเทคนิคนะครับแต่ว่าเราพูดง่ายๆว่าเล่นได้ดีในภาวะกดดันนะครับอันนั้นก็สำคัญเหมือนกันเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่า stamina จะสูงแล้วก็ตามนะครับถ้ามี Fighting Spirit ใส่ไปก่อน จุดเด่นของเน็ตเวดคือเรื่องนี้ครับผมยิงไกล โอ้โหยิงสุดๆเลยนะฮะ Kicking Power นี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ยิงไกลสุดสะใจนะครับช่วงต้นอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็คือยืน LMF นะครับเพราะฉะนั้นเท้าหลักของเขาคือเท้าขวาเนี่ยจังหวะตัดเข้ามายิงนะครับผมก็จะล็อกเข้าเท้าขวาเท้าถนัดนะครับตัดเข้ามาอีกแล้วแหวกเข้าไปข้างในแล้วก็โอ้โห แต่เสียดายนะครับความคล่องตัวอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับผมคือการเลี้ยงบอลเนี่ยอาจจะพอใช้ได้นะครับแต่ว่ามี skill turn มา1 skill นะหมักเซย turn นะครับผมแล้วก็ไม่มี double touch นะครับผมว่าถ้าเกิดใส่ double touch ไปเนี่ยจังหวะการเอาตัวรอด one on one ก็จะมีมากขึ้นนะครับส่วน speed ความเร็วนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอประมาณนะครับผมอาจจะไม่ได้จี๊ดมากนะครับเมื่อไปเล่นปีกนะครับบางทีเนี่ยอาจจะเห็นว่าเฮ้ยไปเล่นปีกแล้วน่าจะแบบ speed เร็ววิ่งหนีได้ง่ายหรือเปล่าไม่นะครับผมอาจจะต้องใช้จังหวะในการชิ่งกับเพื่อนร่วมทีมนะฮะเพราะฉะนั้น one touch pass skill นี้ใส่ไปด้วยนะครับยังไม่มีด้วยนะครับผมนี่จังหวะยืนริมเส้นนะครับยังยืน LMF อยู่นะครับดูความเร็วนะดูความเร็วนะไม่ทันนะครับไม่ทันนะฮะ <laughs> อาโนวิ่งแซงนะครับผม ถ้าเกิดใคร เคยใช้แต่ปีกจี๊ดๆนะครับถ้าเกิดเอาเน็ตเวดไปยืนปีกแบบนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้จี๊ดขนาดนั้นนะครับดูดูดูนะดูนะวิ่งไปตรงๆนะครับ เกือบจะทันเกือบจะทันหักเข้ามาแล้วก็ยิงลูกนี้เอ้าไม่เข้าเฉยเลย ยืน LMF box to box ก็แสดงผลเหมือนกันนะครับ การเคลื่อนที่ก็จะวิ่งไปข้างหน้าตรงๆเนี่ยคือมันก็อาจจะมีบ้างที่หุบเข้าในนะครับ ขึ้นอยู่กับ จังหวะการทำบอลของเรานะครับ ว่าเราขึ้นเกมตรงไหน จังหวะการเคลื่อนที่ของเพื่อนร่วมทีมเนี่ยวิ่งนำทางวิ่งนำช่องซ้อนตำแหน่งกันหรือเปล่านะครับ แต่ก็มีหลายจังหวะที่ลุ้นเข้าไปทำประตูได้บ่อยนะครับ มีการขยับเคลื่อนที่เนี่ยวิ่งไปข้างหน้าตรงๆแบบนี้นะครับผมแต่อาจจะไม่ได้ออกริมเส้นเหมือนกับพวก winger มากนักนะครับ อาจจะขยับเข้ามาข้างในหน่อยนะครับการเคลื่อนที่ของเขานะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าเอาไปยืนปีกขวาเนี่ยก็ไม่เหมาะนะ เพราะว่า lofted pass ก็ไม่ได้สูงนะ ถ้ายืนปีกขวาคุณต้องเล่นแบบเปิดโหม่ง gaming เนาะเอาไปล็อกเข้าเท้าขวานะครับ pinpoint มีอยู่แล้วนะครับ แต่ส่วนตัวผมว่าไม่ค่อยเหมาะนะยืนปีกขวานะครับ ยืนปีกซ้ายปีกต่ำนะก็ อาจจะพอเล่นได้ถ้าเกิดว่า CMF คุณมีตัวลูกรักตัวอื่นอยู่แล้วนี่แหวกไปได้ยังไงไม่รู้ครับ โดนแซะนิดนึง อาจจะพอเล่นได้นะ ความคิดส่วนตัวผมนะ แต่ผมก็ลองอันนี้ลองแล้วนะ ลองมาเป็น CMF แล้วนะครับ ผมคิดว่ายืน CMF เนี่ยมันจะเป็น box to box นะครับ มันก็จะวิ่งขึ้นหน้าเหมือนกับพวก box to box ตัวอื่นนะครับตูมลูกนี้นี่ลองยิงไกลนะครับ แต่จุดเด่นของ Nedved เนี่ยมันจะเป็นมันสองจิตสองใจเว้ย ถ้ายืน CMF เนี่ยมันจะเป็น box to box ซึ่งใช้กำลังกายจุดเด่นของ Nedved เป็นหลักใช่ป่ะ นี่โยก fake shot แล้ว แต่ว่าคือไอการยิงไกลของ Nedved ก็น่ากลัวนะครับ ตูมลูกนี้นะคือถ้าเป็น box to box of active เนี่ยมันจะเป็นการเคลื่อนที่เข้าในกรอบเขตโทษบ่อยนะครับทำให้การยิงไกลของ Nedved เนี่ยที่เขาเป็นจุดเด่นของเขาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะถ้าตั้งเป็น CMF นะครับผมก็เลยลองตั้งเป็น AMF นะครับเพื่อให้เป็น off style กลับกลายเป็นว่าเฮ้ยรอจังหวะยืนยิงไกลได้ดีเหมือนกันนะครับผมคือผมว่ามันได้หลายแบบเลยนะ CMF ก็ได้นะครับผมคือจะเป็นตัวที่วิ่งป่วนวิ่งนี่ fake shot แล้วตัดเข้ามาในยังชอบเลย นะคือวิ่งป่วนเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็ลงมาช่วยเกมรับแบบขึ้นสุดลงสุดก็ได้ ถ้าตั้งเป็น CMF box to box นะครับหรือตั้งเป็น AMF เพื่อเป็น off style รอจังหวะยิงไกลก็น่าสนใจเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีข้อจำกัดมันอาจจะไม่ได้พิ้วนะครับการเลี้ยงบอลครองบอลหรือ tight position อะไรมันอาจจะไม่ได้พิ้วเหมือนกับพวก playmaker ตัวนึงตูมลูกนี้ดูวิถีบอลดิแต่ถ้าเกิดใครชอบสะใจสะใจนะเอาไว้ยิงไกลนะผมว่ายืนเป็น AMF เอาไว้รอส่องไกลก็น่าสนใจตูมลูกนี้ เข้านี่อย่างเหนือเลยโอ้แค่ลูกสูตรอย่างงี้ <laughs> ได้หลายแบบเหมือนกันนะครับ จะยืนปีกซ้าย LMF เพื่อให้เติมขึ้นมาในลักษณะของ Box to Box แล้วก็ตัดเข้าเท้าขวายิงก็ได้เหมือนกันนะครับผมหรือจะยืนตั้งเป็น CMF นะครับเพื่อให้ Box to Box แสดงผลไม่ได้ต้องออกริมเส้นมากนักนะครับแล้วก็ใช้กำลังกายที่ไม่มีหมดของเขาเนี่ยวิ่งป่วนคู่ต่อสู้ในกรอบเขตโทษหรือว่าลงมาช่วยเกมรับก็ได้เหมือนกันนะครับลองอีกทีหนึ่งครับผมแล้วก็ตูมลูกนี้ โอ้ยโคตรสะใจลูกแบบนี้พาเวล Nedved ผมว่าถ้าถามผมยืนตรงไหนแบบไหนดีที่สุดนะครับจากที่ผมได้ลองทุกแบบแล้วนะครับผมคิดว่ามันแล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่ความชอบ ผมว่าคุณปรับได้ตลอดเวลานะครับกดหยุดเกมปรับเนี่ยเสียเวลาไม่กี่วินาทีนะฮะเปลี่ยนกลยุทธ์เปลี่ยนแทคติกของเราได้เลยนะครับผมยืนได้หมดเลยนะครับ LMF CMF AMF ขึ้นอยู่กับชอบแบบไหนอย่างที่ผมอธิบายไปนะครับแต่ว่าฝั่งขวาเนี่ยผมคิดว่าไม่เหมาะนะการเปิดบอลคือคุณเอาปีกตัวอื่นมาดีกว่านะครับแล้วก็ตัวที่เปิดแม่นกว่านี้ดีกว่านะครับผม Nedved ถือว่าเป็นตัวที่ใช้งานได้หลากหลายนะครับขึ้นอยู่กับแผนการเล่นขึ้นอยู่กับสไตล์การเล่นขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยนะครับสามารถปรับไปปรับมาได้ตลอดเวลานะครับผมก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจแต่ข้อจำกัดคือเป็นการ์ดทีมชาตินะครับถ้าเป็นยูเว่อาจจะมีคนตามล่ามากกว่านี้นะครับอย่างไรก็ตามครับผมคือ โดยภาพรวมนะครับในความนิยมเนี่ยก็เท่าที่สังเกตนะครับก็อาจจะมีความนิยมคือหรือว่าเป็นลูกรักของกลุ่มผู้เล่นบางคนนะบางกลุ่มนะครับบางคนที่ไม่ชอบก็อาจจะไม่ชอบเลยเล่นไม่เข้ามือก็อาจจะไม่เข้ามือเลยนะผมไม่ได้มี skill double touch ผมก็เลยล็อกๆเลี้ยงๆไม่ค่อยผ่านด้วยนะครับผมสำหรับการเล่น Nedved โดยเฉพาะยืนแบบเล่นแบบจังหวะพาบอลไปกับเท้านะครับแต่ถ้าเล่นไปตามจังหวะเกมทำชิ่งไปเรื่อยๆรอชิ่งกับเพื่อนอะไรพวกนี้นะก็ถือว่าเป็นตัวปิดทองหลังพระที่บางคนอาจจะมองข้ามไปนะครับผมสุดท้ายขอขอบคุณคุณธนานพด้วยนะครับที่ให้ยืม ID รีวิวรวมถึงแอดมินฟุกที่รวบรวมประวัติให้เช่นเคยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time.
おっと、こぼれ球。
I thought I would never be fine.
と、この距離から狙う。行ったんですが、規定の交代回数とは別にハーフタイム 中の交代が
I strive just to say I'm alright.
ミドル、ロリス、こぼれます。
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change,
ミ ドル、ロリス、こぼれ。
been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay.